ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นานมากที่ไม่ได้กลับมาอัดวิดีโอ แต่ว่ามีโอกาสสักทีเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เราป่วย เป็นวันที่เหมือนได้ใช้เวลาแบบนิ่งๆบ้าง เพราะปกติคือทำงานจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ย แล้วมันก็เครียดทั้งวันกลับบ้านมาก็นอน เสาร์อาทิตย์ด้วยความที่นัดเพิ่งเพิ่งซื้อบ้านใหม่ มันก็จะต้องใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ไปกับการทำบ้าน การซื้อของ มันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีเวลาพักเลยในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมา แล้วพอเนี่ยป่วยแล้วถึงได้รู้สึกว่า เออ ได้พัก ได้พักแล้วอะ ได้หยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน ได้กินข้าวอยู่บ้าน เพราะ เพราะจากที่ผ่านมานี่แทบจะแบบออกไปกินข้างนอก แบบไม่ ไม่ได้มีเวลาชิลไทม์ที่จะได้ทำอาหารที่ตัวเองอยากกินเลย อะไรแบบนี้ ก็เลยคิดว่า <coughs> ก็เลยคิดว่าเราอัดวิดีโอไว้ดีกว่าเนาะ ถึงสภาพตอนนี้เราจะยมแค่ไหนก็ตาม เพราะว่านัดก็ยังอยากหาอะไรมาลงช่องบ้าง ถึงมันจะไม่มีสาระเท่าไหร่ ก็คิดว่าคลิปนี้ก็คงเป็นคลิปที่คุยไปเรื่อยๆ เราแคปโมเมนต์นี้ไว้ก็พอ แล้ววันนี้ก็เลยอ่าน อ่านต่อ จริงๆอ่านมาเรื่อยๆ แต่ว่าด้วยความที่หนังสือมันหนาแล้วนัด นัดอ่านก่อนนอน เพราะฉะนั้นมันก็จะได้แค่แบบวันละบท บางวันก็ไม่ได้อ่านก็นอนเลย ทีนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นหนังสือที่ดีนะ บางอย่าง บางอย่างมันก็จะต้องตีความนิดหน่อย เพราะมันเป็นเล่มแปลแล้วบางอย่างนัทก็รู้สึกว่านัดไม่เข้าใจในคำแปลนั้น เล่มนี้ ก็เลยอยากมาพูดถึงเล่มนี้ค่ะ เห็นไหม one oh one Essays that will change the way you think ต้อง disclaimer ก่อนว่าการตีความของนัดเป็นการตีความส่วนบุคคลที่เกิดจากประสบการณ์และการรับรู้ของนัดเอง ดังนั้นมันไม่ใช่บางทีมันอาจมีการผิดพลาดเกิดขึ้นก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ก็มันมีบทหนึ่งที่เราชอบ วิหมูระเบิดแป๊บนึง ปะ กลับมาก่อนนะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ว่าเรากำลังพูดเรื่องอะไรกันอยู่ ลืม นี่ คุณไม่มีทางรับรู้ความจริงที่เป็นกลางหรือรู้ว่าความจริงที่คุณรับรู้ถูกจิตปรุงแต่งขึ้นมามากน้อยแค่ไหน เพราะคุณไม่เคยพบเจอสิ่งอื่นนอกจากความคิดที่คุณสร้างขึ้นเอง เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณล้วนเกิดในหัวของคุณทั้งสิ้น อืม ประมาณว่ามันเป็นสิ่งที่เราคิดเองทั้งนั้น เอ่อ โลกเป็นยังไงมันเกิดจากความคิดของเราที่โลกมันดี โลกมันไม่ดี อะไรแบบนั้นน่ะ คือ นั้นนึกถึงประโยคนึงที่ เอ่อ เราชอบพูดกัน อยากให้โลกใบนี้ใจดีกับเราจังเลย ใน ในมุมนึงนัทก็ชอบคำนี้ แต่ในอีกมุมนึงนัทก็ตระหนักได้แหละว่าโลกมันก็คือโลกที่เราอยู่อย่างเงี้ย เอ่อ โลกมันไม่ได้ทำอะไรเรา คนที่จะรักเราไม่ใช่โลกแต่เป็นเราเองที่อยากจะหาความสุขความอะไรมา มาสู่ตัวเราเอง เนี่ยในความหมายเนี่ย ซึ่งนัทคิดว่า เออ มัน มันเป็นสิ่งที่หนังสือกำลังบอกเราประมาณนั้นค่ะ แล้วก็เขาก็ประมาณว่าแบ่งแยกว่าอคติต่างๆอ่ะมันมีอะไรบ้าง อ่า เริ่มที่ข้อหนึ่งกันก่อน ก็คืออคติที่เกิดจากการเชื่อว่าคนอื่นเป็นเหมือนตัวเองหรือ projection ก็คือเราได้รับประสบการณ์ในโลกนี้ผ่านประสาทสัมผัสและความคิดของเราเอง มันเลยหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะยัดเยียดความชอบการรับรู้ของตัวเองไปตามสิ่งที่เราเห็นและตีความออกมา สรุปได้ก็คือประมาณว่าโลกใบนี้มันไม่ได้เป็นอย่างที่มันเป็น แต่มันเป็นอย่างที่เราเป็น แล้วมาต่อที่ข้อสองเนาะ อคติจากการคาดการณ์อนาคตชั่วขณะปัจจุบัน extrapolation เราคาดการณ์ว่าชั่วขณะปัจจุบันที่เราอยู่ตอนนี้เป็นตัวแทนของภาพรวมทั้งชีวิต เชื่อว่าสิ่งต่างๆมันเป็นจะเป็นแบบนี้ตลอดไปอ่ะ คือมันเป็นสาเหตุว่าทำไมเหตุการณ์เลวร้ายจึงดูเหมือนเป็นสิ่งที่ไม่ไม่อาจข้ามผ่านไปได้ คือแบบเวลาเราเจอสิ่งร้ายๆแล้วรู้สึกเราจะผ่านมันไปยังไงวะ แบบถึงจุดที่เราดิ่งสุดอะเราหาทางออกไม่ได้ แต่ในขณะที่เวลาเรามีความสุขอะเราพยายามหวงแหนมันไว้ แต่ว่ามันก็จะดูเหมือนผ่านไปอย่างรวดเร็ว เขาก็จะสรุปไว้ว่าก็เพราะว่าเมื่อเรากลัวว่าความสุขจะไม่คงอยู่ตลอดกาล เราจะสูญเสียมันไป และเมื่อเรากลัวว่าความโศกเศร้าจะคงอยู่ตลอดกาล เราก็จะสร้างมันขึ้นมา เหมือนเราคอยเอาเอาแต่คิดถึงเรื่องความเศร้าโศกความกังวลนั้นน่ะ มันก็เลยยังไม่ไปไหนสักที มันก็เลยยังวนวนวนอยู่เงี้ย ซึ่งมันก็อ้างจริงๆเราว่ามันเชื่อมโยงกันหมดแหละ ที่ที่เขาบอกกับลิงก์กับข้อหนึ่งที่ว่าโลกใบนี้มันไม่ได้เป็นอย่างที่มันเป็น มันเป็นอย่างที่เราเป็นเราคิด เออ ข้อสาม อคติจากการปักใจเชื่อ anchoring ก็คือข้อมูลแรกที่เราได้รับอะมีอิทธิพลอย่างมาก เหมือนเราโตมาโดยทัศนคติหนึ่งที่เราเห็นจาก พ่อแม่หรือจากสิ่งรอบข้างที่เราได้รับรู้ตั้งแต่เด็กอะมันจะเป็นสิ่งที่บ่มเพาะและปลูกฝังให้เรามีการ ความเชื่อแบบนั้น มันจะมีคำพูดหนึ่งของพ่อเราที่เคยบอกกับเราว่า เอ่อทุกอะไรที่เราเลือกแล้วอ่ะมันดีเสมอเพราะมันคือการตัดสินใจเรานะช่วงเวลานั้นน่ะที่เรา เพราะเราคิดว่าน่ะสิ่งนั้นน่ะมันดีที่สุดกับเราเราถึงเลือกเพราะฉะนั้นน่ะมันเลยกลายเป็นความหมายที่ว่าอ่าทุกสิ่งที่เราตัดสินใจแล้วอ่ะมันดีเสมอไม่ว่าอนาคตมันจะแบบ มันจะล้มเหลวมันจะเฟลอะไรอ่ะ แต่ให้เชื่อไว้ว่ามันดีเสมอเนี่ยคือความคิดที่พ่อบอกเราเราก็เลยจำคำนี้แล้วเราก็รู้สึกว่า เราปักใจเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นถึงตอนโตเราจะมีบางอย่างที่ เราก็รู้สึกว่า <laughs> ตอนนั้นเราคิดว่าดี <laughs> มันก็ไม่ดีอะไรแบบเนี้ย อ่า การปักใจเชื่อเนี้ย คือมันมีผลต่อชุดความคิดเราให้เรา ว่าที่จะตัดสินใจแต่บางอย่างบางทีมันก็ผิด ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามคนแต่ละคนอยู่แล้วอะเราก็แค่ แต่เราก็แค่เอ่อเรียนรู้รับรู้แต่เราก็ไม่ไม่ทิ้งคำพูดนั้นนะเราก็ยังเชื่ออยู่ดีว่า อะไรที่เราตัดสินใจแล้วอะดีเสมอ อีกอันหนึ่งที่เราอยากจะพูดให้ฟังก็เป็น อคติจากการเลือกรับข้อมูลหรือ confirmation ก็คือเป็นหนึ่งในอคติที่เราเจอกันอย่างแบบ เยอะมากเลยแบบว่าที่เราเลือกที่จะฟังเฉพาะข้อมูลที่สนับสนุนหรือยืนยันความคิดที่เรามีอยู่ก่อนแล้ว คือมันเป็นวิธีการป้องกันไม่ให้จิตใจและโลกทัศน์ของตัวเองได้รับความเสียหายแล้วก็เป็นวิธีที่เราใช้ยืนยันคุณค่าของตัวเองคือเหมือนมันเป็นการที่เราเลือกที่จะหาเหตุผลมาสมทบเหตุผลของเราอะหามา support เหตุผลของเรา แล้วสิ่งเนี้ยมันทำให้ เวลาเรา คิดอะถ้าเกิดเราไม่มองมองอย่างมีสติอะนะเราจะพลาดมองข้ามข้อบกพร่องไปวิธีการที่เราจะสามารถลดการอคติแบบเนี้ย ที่เราคิดเลยนะมันคือการต้องใช้สติแล้วก็รับฟังจริงๆมันคือต้องแบบ open mind อะแบบ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากมากตอนเด็กๆนี่คือยากสำหรับเรามากเลยนะเราแบบ อะไรที่เราคิดไม่เหมือนอย่างนั้นเถียงขัดใจแต่ว่าพอโตขึ้นอ่ะเราก็รู้ว่าแบบว่า ความคิดเราไม่ได้ถูกตลอดความคิดเรามันมีผิดอยู่แล้วเราเป็นมนุษย์ด้วยเรา ไม่จำเป็นต้องถูกเสมอแล้วก็นี่คือ เป็น หนึ่งแค่หนึ่งบทจากเล่มนี้เท่านั้นนะคะก็ การพูดเรามันอาจจะงงงวยๆนิดนึงต้องขออภัยด้วยก็ ตอนนี้ คิดว่า หิวข้าวไปหาข้าวเย็นกินดีกว่าไหม เป็นเมนูคนป่วย กินไหม หิวข้าวมากเลยตอนนี้ แล้วฝนก็กำลังจะตกแล้ว ไปกินข้าวดีกว่า ไป